คือเรตยาพระกุมาร
จะบอกเขายกให้อ่ะ
นี่ทหารใหม่ทำพระไว้ช่องวพระเจ้าค่ะ
ยินดีต้อนรับนะ
กฎเหล็กของข้าทหารทุกคนห้ามมีลูกมีเมีย ข้าได้ตั้งขึ้นมาเป็นเวลานาน เมื่อถึงกำหนดวาระ ข้าจะขอยกเลิก กฎเหล็กห้ามมีลูกมีเมีย ขอให้ทหารของข้ามีลูกมีเมียได้
เฮ้ยโอ้โห
ดีใจจังเลยพี่
ขอเดชะพระองค์
อะไร
ผมเอาน้องทำเมียได้ไหมเนี่ย
ไม่ทันนะ
ไม่ได้ มึงจะเป็นหมาหรือไงฮะ
ทันปะ ทันไม่ทัน
ฮะ
งั้นก็แต่งได้แล้วสิเพคะ
ดีใจจนเกินเหตุ เมื่อข้าเอ่ยกฎแล้ว ว่าทหารแห่งข้ามีลูกมีเมียได้
ไม่ทัน
ข้าจะขอยกเรตยาพระกุมาร ให้เป็นคู่แต่งงานแห่งเจ้า ส่วนน้องสาวเจ้านันทพร ข้าขอเออขอบใจ
พี่หญิงพี่
เอา โอ้ โอ้
อ่า
โอ้ อุ้มเปียวเนี่ยแหมโชว์โชว์แหม พอพอบ้าพลังหน่อยแหมเธออุ้มรอบเวที
ไม่ให้ ไม่
นันทพร
ไม่ให้อ่ะ
มึงไม่ไม่บอกเจ้าไหม
อรังคยี
ตบพระเอกไปทำไมล่ะเนี่ย
สะใจเจ้าแล้วใช่ไหม ดูสิว่าเจ้าทำอะไรลงไป เจ้ารู้ไหม กว่าเราเรตยาจะปลูกต้นรักขึ้นมาได้ ใช้เวลาสิบกว่าปี แต่เพียงเจ้าสองคนพี่น้อง ที่ไม่รู้ว่าใช่พี่น้องกันจริงหรือเปล่า ก้าวเข้ามาณสถานที่นี้เพียงไม่กี่นาที เจ้าก็มาทำลายต้นรักของเราพังอย่างนั้นเหรอ?